สวัสดีมาลัยพันธุ์เพื่อนรัก ฉันมีอะไรอยากจะเล่าให้เธอฟังนะ เราได้เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะ เราอะได้ไปเป็นครู เป็นพ่อแม่ของเด็กๆด้วย นี่ดูสิ เรามีลูกแล้วนะ ถึงเราจะหาสามีไม่ได้ก็เถอะ โรงเรียนนี้น่ะ มีเด็กอยู่ตั้ง 400 คนแน่ป.1 ถึงป.6 มันเป็นโครงการต่อเนื่องจากเทอมที่แล้วนะ แล้วพ่อแม่ของเด็กส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานรับจ้าง หาเช้ากินค่ำ อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด ลูกๆของเราทุกคนนะ ฝันว่าอยากเรียนสูงๆกันทั้งนั้นเลย อยากเป็นหมอ อยากเป็นทหาร อยากเป็นพยาบาล อยากเป็นครู ก่อนที่ฝันจะเป็นจริง เรากับเพื่อนจึงต้องมีปฏิบัติการเติมฝัน เราต้องไปสอนหนังสือน้องทุกๆวัน วันละชั่วโมงครึ่ง ร่วมกับโครงการธรรมศาสตร์อาสา ช่วยติวให้น้องก่อนสอบโอเน็ต มีโอเน็ตป.3 แล้วก็ป.6 แต่เรายังไม่มีทุนในการดำเนินงานเลย เราไม่มีเงิน แต่เรามีใจนะ เราต้องการเงินทุน เราต้องช่วยเหลือน้องๆอีกหลายอย่างเลย ทางด้านอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา น้องๆยังขาดความรู้ ขาดการดูแลเอาใจใส่ ขาดความอบอุ่น นอกจากกำลังใจแล้ว เราต้องมีกำลังทรัพย์ด้วย เนี่ย เธอรู้ไหม เราต้องออกไปเดินเรี่ยไรเงิน หาทุนกันล่ะ ไม่ไปได้ไหมนะ โอ้พระเจ้าให้ตายสิ ร้อนก็ร้อนเนี่ย คนเยอะ ฉันไม่กล้าพูดหรอก ฉันอายเนี่ย
นั่นแหละเนอะไอ้โรนี่ค่อยจะไปเดินข้อตังหลาว
ไม่น่าลงวิชานี้เลยอ่ะ
ไปทั้งวันก็ไม่ได้ตังค์มาหรอกคนที่ไหนเขาจะให้กันโอ้ยได้มา100 เดียวเอง
เหนื่อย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 พอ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 
เหนื่อยจริงๆนะ มันคงต้องเหนื่อย แล้วก็น่าเบื่อแน่ๆเลย แต่ไม่ได้สิ เราต้องทำเพื่อน้องๆนะ วันแรกพวกเราไปที่ฟิวเจอร์ ได้เงินมาตั้ง 11,032 บาทเลยนะ ดูเหมือนจะเยอะแหละ แต่ก็ยังไม่พอหรอก เราเลยออกไปหาเงินเพิ่มในวันเด็กกัน ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แล้วก็ที่สยามล่ะ ได้เงินมาอีกตั้ง 37,183 บาทเลยล่ะ อู้ คนไทยใจบุญจริงๆ เนี่ย เราไปมา2 วัน เราได้เงินมาทั้งหมด 48,215 บาทเลยนะ เพื่อนๆเรารู้สึกดีกันมากเลยล่ะ
พอเห็นเงินที่หามาได้แล้วรู้สึกหายเหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าเราจะได้เงินมาเยอะขนาดนี้
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำโครงการนี้ได้หรอกนะ แต่พอได้มาทำจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้ช่วยเหลือน้องๆแบบจริงๆ
รู้สึกดีค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการหายใจเพื่อคนอื่นบ้าง
ตอนแรกก็เหนื่อยนะ ต้องทำเพื่อน้องอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ทำได้หาเงินได้ก็ภูมิใจแล้ว
ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็ทำเพื่อน้องค่ะ
เงินที่ได้มาทั้งหมด เราเอามาแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเรามอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียน อีกส่วนหนึ่งเราเอาไปจัดกิจกรรมวันดีเดย์ให้กับน้องๆ ในวันสุดท้ายที่เราได้ไปหาพวกเขา ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการหายใจเพื่อคนอื่นด้วยกันค่ะ